สวัสดีเช้าวันที่สองของทริป
ช้าไม่ช้าดูหัวมีคนถ่ายคลิป
ตื่นมาประมาณเจ็ดโมงกว่าแปดโมงแล้วนี่แปดโมงแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวเช้าที่รีสอร์ทเดี๋ยวขอเดิน survey รีสอร์ทก่อนครับ สระว่ายน้ำน่าเล่นมากนี่ อันนี้หนึ่งสระ ก็เป็นสระแบบปกติ
เราต้องมาสักปกติ
แล้วก็มีสระเด็ก นี่แต่ว่าทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ไปดูไปดู
ว้าว สวยตรงนี้
นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้
เปิดน้ำ
สระแบบ กึ่งน้ำตกกึ่งทะเล
เออขอจากุชชี่หน่อยได้ไหม
มันเป็นหิน
กึ่งสำเร็จรูป
มันเป็นสระที่สร้างขอบสระจากหินนี่มีถ้ำด้วยนะ แต่ว่าพื้นเป็นทราย นี่พื้นแบบทรายเลย เอ้ทรายทะเลขาวๆเลย เดี๋ยวสายๆเรามาเล่นกัน ถ้าร้อน ถ้ามันร้อนเราก็ไปหลบใต้ถ้ำเอา
เอาไปเล่นไหม
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่น
โอ้เคนต้องรอ
อาเบลทำอะไรคะ
เอ็นไทย
เป็นยูทูบเบอร์ป่ะ อยากเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมเอ เรียกถ่ายคลิปอาเบล นี่อาเบลได้กล้องใหม่ถ่ายสนุกไหม สนุกเลยใช่ไหมเออ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ ครับ ตอนนี้เราก็มากินอาหารเช้าที่ล็อบบี้ เดี๋ยวพาไปดูมีอะไรให้กินบ้าง อืมครับ รายอาหารเช้ามีน้ำแอปเปิ้ล น้ำส้ม ก็ฝั่งนี้จะมีเป็น คอนเฟลก นม แล้วก็มีสลัด แล้วก็ อันนี้เป็นแฮมเบคอนไส้กรอก นี้กระเช้าขนมปัง นี่มีอะไรบ้าง ส่วนครัวซองกับขนมปังแผ่น
ถ้ามา อันนี้ต้องเอาคืนเขานะ
เก้าโมงครึ่งครับ นี่เปลี่ยนชุดพร้อมกันหมดแล้ว อาเบลพร้อมสุดโอ้โห
มีส่งต่อไหม
ลงเลย เดี๋ยวเล่นน้ำเล่นทรายครับสระว่ายน้ำที่นี่โอ้โหแปลกนะ
มามัน มันต้องเขา อยู่ใกล้เราด้วยอ่ะ
เป็นแบบมีทรายให้เล่นด้วย แล้วก็สระว่ายน้ำนี่เป็นหิน แต่พื้นเป็นทราย อ่ะ เดี๋ยวลงเล่นน้ำ
ลอยอะไรลอยลอยลอยอะไร
รวยรวยกระทวง
แฟนอกอะไรวะ อยู่ใบหวย
เที่ยงแล้วครับ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คุณทำผมแบบนี้ได้ยังไงครับคุณขาว
อันนี้ ของหมาที่รีสอร์ท ตัวใหญ่มากเลยโอ้ มีหลายตัวนะ แต่ตอนนี้อยู่แค่สองตัว นี่มาเบลถ่ายรูปด้วย
จะงับอะไร
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะออกไปกินข้าวเที่ยงครับ นี่เจ้าถิ่นมาแล้ว คน ระยองเจ้า
ระยองเจ้า
เออ เพราะว่าเป็นคนเหนือมาอยู่ระยองก็เลยไม่ฮิเจ้าแทน ไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกไปกินข้าวครับ เกือบบ่ายโมงแล้วครับ นี่เพิ่งถึงร้านอาหารสั่งกับข้าวมาเรียบร้อยแล้ว มาหนึ่งเมนูแล้วครับ ข้าวผัดปูจานใหญ่ ร้านนี้ชื่อร้านเอ่อเจ๊ต่ายปูเป็นครับ อยู่ริมทะเลเลย อยู่ตรงบ้านเพ อ่ะ เดี๋ยวรอกับข้าวมาเพิ่มก่อนครับ มาเบลก็เหมือนเดิมกินข้าวผัดก่อน เล่นน้ำเยอะหิวเลยใช่ไหม นี่ครับ กับข้าวเริ่มมาเยอะแล้ว มีปูนิ่ม ไข่เจียว อันนี้หลนปู ต้มยำอ๋อโป๊แตกใช่ไหม ก็มีนี้มีอ่าห่อหมกปู ก็ หอยนางรมโดบ บำรุงครัน กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สั่งมาหลายอย่างนะเนี่ย
สุดท้ายแฟนสวย
แต่ก็หมด โอ้ย นี่นี่
ไม่ไม่ไม่ได้เรียกแฟนแล้วมั้ง
ไม่เหลือเลยเนี่ย
อ้าวหางกุ้งก็ ต้องการ
สองโมงครับ มาถึงอควาเรียมเรียบร้อยแล้ว มาเบลยังไม่ตื่น เดี๋ยวให้นอนอีกแป๊บหนึ่ง นานาก็ได้ แคมปิ้งกันอีกแล้วนี่ เอาเก้าอี้มากางปิกนิกกันอีกแล้ว เมื่อวานก็ปิกนิก วันนี้ก็ปิกนิกทุกวัน
อะไรนะวางยาลูกคน เนี่ยนั่นแหละ
ดูไอ้ขี้เห่อรองเท้าแม่งเดินตากแดดทั้งวันขาดำหมดแล้ว
จริงปะเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มเหรอ มันจะเข้มขึ้นแล้วพออยู่ใน
สองโมงกว่ามาเบลตื่นแล้ว นี่ดูหน้า หน้ายังมึนๆอยู่เลยถามหาปลากระเบนละ ไปเดี๋ยวรอป้ากุ๊กมาแป๊บหนึ่งป้ากุ๊กไปซื้อกาแฟ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูปลากระเบนที่อควาเรียมแล้วอยู่ทางนู้น วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะ รถเต็มเลย ไปซื้อตั๋วครับ
โทษโทษได้ยินนะมันแฟนออกมาไหม
เดี๋ยวเราไปดูครับอควาเรียมไปซื้อตั๋วก่อนราคาเท่าไหร่ไปเดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ครับค่าเข้าก็คือ ผู้ใหญ่สามสิบเด็กสิบบาท มาเบลฟรีเหมือนเดิม โอ้นี่ครับ เต่าทะเล เต่าทะเลตัวใหญ่มาก หน้าทางเข้าเลยอ่ะไปดูได้ละไม่ต้องเสียตังค์ละกลับ
เออไป
ได้ดูแล้ว
คุ้มแล้วดูเต่าคุ้มแล้ว
ตังค์ก็ไม่เสีย เข้ามาแล้วครับแต่วันนี้คนเยอะหน่อยนะ อาจจะดูไม่สะดวกเท่าไหร่ก็เป็นตู้ตู้ นี่ปลานีโม่ เป็นปลาการ์ตูน น้องโผล่หน้ามา
อุ้ยปลาสีชมพู
ว่ายเร็วด้วยอ่ะว่ายจุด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 หายไปแล้ว
เนี่ย
ดูสีมันดิ
แล้วทำไมมันแบ่ง
หัวชมพูหางเหลือง
ต้องตัดพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
แบ่งครึ่งพอดี
ตอนไม่ตอนโตมาสีชมพูแล้ว ตอนเกิดมาสีชมพูแล้วโตก็ค่อยเหลืองออกมาทีหลัง ไม่ใช่ไม่น่าใช่
ปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูนเหรอ ปลาการ์ตูนลายลายตัวนี้ไม่เคยเห็น แปลกดี
กล้าแดก
ชื่อพันธุ์ชื่อพันธุ์เต่าวาดพริก ตัวไอตัวโน้นน่ะนึ่งพันนึ่งซีอิ๊วมันจะดำๆหน่อย อ๋อ มันชอบซุกใต้หินแบบนี้ใช่ไหม กุ้งมังกร ตัวนี้นึ่งซีอิ๊ว ตัวนั้นอบเนย ตัวนั้นอันนึ่งไอ้นี่ นึ่งมะนาว ได้สามตัวพอดี มีมอเร่อยู่ข้างหลังด้วย ปลาไหลมอเร่
ว่าอยู่กับที่ใช่ไหม
อุ้ย อบเกลือนะ
ขามันเยอะเหมือนกันนะ
นี่ อันนี้ปลานะเนี่ย มันเนียนยังกับปะการัง เหมือนหินเลย นี่สังเกตดีๆ นี่ มีหางอยู่ตรงนี้ ดูหน้ามัน เนียนมาก มันจะรอเหยื่อว่ายมาใกล้ๆ แล้วมันก็ฮุบกินเลยไง ใต้กงเหรอนี่ครับ ถึงแล้ว อุทยานแห่งชาติ เขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ด นี่ครับ มาศูนย์บริการนักท่องเที่ยวกันหน่อยนี่ เรามาสแตมป์ตาอุทยานกันหน่อย ที่นี่เรายังไม่เคยเช็คอินนะ เขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ดครับ ไป ไปล่าตากัน นี่ครับ ได้มาแล้ว ตาสแตมป์อุทยานนี่ เขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด สวยด้วยนะที่เนี่ย ลายคมเลยตรงจุดชมวิวเขาแหลมหญ้า ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะ วันนี้คนเยอะมากครับ โอ้ นั่งรอรถสองแถวกลับกันเต็มเลย ไป เดี๋ยวเรารีบไปเดินเล่นถ่ายรูป แล้วเดี๋ยวจะได้กลับก่อน เพราะสองแถวเขาให้บริการถึงหกโมงครับ เวลาไม่เยอะมากไม่ได้เอาไม้สอยมะม่วงมาแค่นี้ไปก่อน จักจั่นงวงช้างอ่ะม้าบอก นี่ อันนี้เกาะเสม็ดครับ ข้างหน้า
นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้พออย่าอย่าถอยไป
ชิงช้าจิ๋วพี่ๆเล่นอยู่เห็นปะ ห้าโมงครึ่งครับ เดินมาจนสุดปลายแหลมของจุดชมวิวอุทยานเขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ด นี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีเลย อีกสักครึ่งชั่วโมงก็คงตกแล้ว แต่เราอาจจะไม่ได้อยู่ถึงครับ เพราะว่ารถสองแถวบริการของอุทยานเขาจะวิ่งถึงแค่หกโมง ถ้าเกิดเราไม่ทันเนี่ย มันจะเดินไกล เดี๋ยวเราอาจจะต้องถ่ายรูปตรงนี้ได้อีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็กลับกันแล้วครับ ต้องไปขึ้นสองแถวอุทยานกลับไปขึ้นรถเราตรงลานจอดรถ ตรงสุดปลายแหลมก็จะเป็นนี้ครับภูเขาเขาแหลมหญ้าเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นลานหิน ก็กว้างเหมือนกันนะ ยื่นออกมาในทะเลครับ ลักษณะหินก็ เป็นหินค่อนข้างเฉพาะไม่เหมือนที่อื่น มันก็จะเป็นหินซ้อนๆชั้นๆอย่างเงี้ย นี่ครับนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกกัน สวยครับบรรยากาศดี เพื่อนๆเราก็ถ่ายรูปกันอยู่ตรงนู้น ไป บรรยากาศในรถสองแถวอุทยาน มันมาก มีครูดมีคลืด มาเบลนี่ตอนแรกคิดว่าจะกลัวนะบอกสนุก
สนุกไหม
สนุกเหรอนั่งรถสองแถวสนุกใช่ไหม
เหรอจ๊ะ
เออ น้ามดก็อยู่นี่
สนุกก็ดีจ้ะ
อ้าวถึงแล้วเหรออีกรอบไหม
ไม่ไปไรไปคนเดียวแล้วกันรอที่รถ
ก็คิดว่าได้นั่งไอ้นี่
เกินไปไหม
รถไฟเหาะ หกโมงครับ มาแวะกิน ส้มตำสามพี่น้องนี่ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับกินซีฟู้ดมาสองสามมื้อแล้วเริ่มเบื่อ ได้โต๊ะแล้วครับเดี๋ยวกินส้มตำ ไก่ย่างหมดนะมีคอหมูย่าง ว่าไงคะมาเบลถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายรูปโอ้โห นี่เบลก็เล่นถ่ายรูปอาหารก็เริ่มมาแล้วอันนี้ตำไทยกับตำเอ่อ
สับปะรด
ไม่ใช่ ข้าวโพด
ยังไม่นึกอยู่นะ
เออ เนื้อมาเพิ่มแล้วมีคอหมูย่างแล้วก็ลาบหมู อันนี้เนื้อย่าง นี่ก็คอหมูเหมือนกัน กินก่อนครับดูครับพี่เติ้ลหิวจนหน้าซีดเป็นตูดไก่ต้มแล้ว โอ้ยโอ้ยดูมันกินดิ <laughs> น่ากลัวจริงๆเลย กลับมาถึงรีสอร์ทแล้วครับ สองทุ่ม เบลมาขี่กวางมูสสีแดง ครับ กลับมาถึงที่รีสอร์ท ก็มาเล่นเหล่า หมากัน
Winter Summer Rainy
ทุก season เลย
ตัวหนึ่งน่าชื่อคิมหัน
แก๊ง all season
ว้า
แต่ละตัวชื่อเป็น season จมูกยาวแก๊งจมูกยาว
เป็นหมาพันธุ์คอลลี่นะคะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกตัวโตมากๆเลยขนนุ่มๆมาก สนุกไหมคะ
สวัสดีเช้าวันที่สามของทริปแล้วครับ ตื่นเจ็ดโมงกว่าตอนนี้แปดโมงแล้วมากินข้าวที่เดิมครับ ที่ล็อบบี้ของรีสอร์ท เอาเบลเล่นอะไรคะ เล่นถ่ายคลิปมาเบลใช่ไหมโอ้โห นี่ ไงยูทูบเบอร์ป่ะ อืมเว้ยถ่ายคลิปไปทั่วเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวก็ไปตักอาหารตรงนี้ เดี๋ยวมากินกัน นี่มาเบล กิน คอนเฟกกินไส้กรอก
กับข้าวก็มาครบแล้วลุงเติ้ลมาแล้วนี่แชมป์กิน แชมป์กินประจำทริปดู
ใช่เหรอวะ
ซัดเรียบ
ใคร
งาบเขาให้
ใครเหลืออะไรก็ส่งไปทางนู้น
เออใครเหลืออะไรเหลือลุงเติ้ลจัดการให้
เนี่ยตั้งอยู่เนี่ยรอ
อ่ะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วครับแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำเล่นทรายกัน เก้าโมงครับมาเล่นน้ำเล่นทรายอีกรอบก่อนกลับ สนองนิดเด็กหน่อย เด็กอยากเล่นทราย นี่มีน้ำมดเล่นด้วยนะ เล่นทรายก่อนนะวันนี้แล้วเดี๋ยวค่อยเล่นน้ำจะได้ไม่หนาว เล่นน้ำเสร็จก็ขึ้นไปอาบน้ำเลยตอนนี้เก้าโมงครับ ก็เล่นจนถึงเกือบเกือบสิบโมงอะนะสี่สิบห้านาทีพอ เดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำ อยู่บ่ม้ามาซักผ้าริมลำธาร เอาแฟซ่ามาเปล่า
มาล้างทรายนี่แหละ มาเบลเนี่ยแหละ
ลุงเติ้ลกินเสร็จก็นอนอีกแล้วนี่อยู่ที่เป
หนึ่งตัว อ่านักกุ๊กได้กี่ตัว
หนึ่งตัว อันนี้คือ shrimp
นักกุ๊กได้กี่ตัว
สองตัว
สองตัวอ่ะมาไว้ได้กี่ตัว
สอง สาม
สามตัว เย้
อย่าได้สั่ง
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย ใจไหมตบมือหน่อย เย้
รวมพลัง รวมพลัง รวมพลัง
เหรอ
อีเอออะไร
อีเออร์ซาน
เออเบลฝึกว่ายน้ำใช่ไหม อ่าฝึกว่ายนะเออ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 
ทำไมน้ำนี้มันลึก
ลึกสิสระมันลึก เออเอาเอาเอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่เอาแล้วเหรอ โอ้ยอะไร ฝึกว่ายก่อน เล่นน้ำสนุกไหม เออสนุกเดี๋ยวต้องขึ้นแล้วนะเล่นเยอะแล้วนะ
ไม่ขึ้นมัน
ไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่สบาย สิบเอ็ดโมงแล้วครับ เช็คเอาท์เรียบร้อยเก็บของขึ้นรถแล้วไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยง เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนแนวบ้างนะเอาเป็นร้านแบบคาเฟ่ and restaurant อาหารฝรั่งอ่า เปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวบ้าง แล้วเดี๋ยวจะได้แวะแบบที่เดียวไปเลยทั้งคาเฟ่ทั้งอาหารแล้วก็ค่อยกลับจะได้ไม่ต้องแวะซื้อของฝากอีกนิดเดียวพอ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวครับ โอ้ยจะกลับแล้วหมามาส่งหมามาส่งโอ้ยมาอีกตัวมาอีกตัว หมามาส่ง
แล้วนั่นใคร
อืมโอ้ยนู่นมากันเต็มเลยโอ้ยมากันเต็มเลยหมาลุมหมาลุมเอาขึ้นรถดิเอาขึ้นยืนข้างบนดิ โอ้ยหมาลุมหมาลุม หมาลุมหมาลุม หมามาส่งก่อนกลับ
โอ้ยกิ่งไม้ติดข้างใต้เต็มเลย ไปซนอะไรมา
นี่ครับ ใครชอบหมาก็มาพักที่นี่ได้นะครับ โอฮาน่ารีสอร์ทอยู่หาดแม่ลำพึง โอ้ยหมาเยอะแยะ น่าเล่นมากเลย แต่ละตัว หมาใหญ่ๆทั้งนั้น นี่เขาตั้งใจปล่อยออกมาส่งเลยใช่ไหม แก๊งหน้ายาว แก๊งหน้ายาว
วินเทอร์ครับ วินเทอร์มา
โอ้โอ้โอ้ เธอมานี่เร็ว อ่าไปขึ้นรถแล้ว bye bye เหล่า All Season ไปอาเบลบอกจะไปเที่ยวอีกแล้วใช่ไหมคะ ไปขึ้นรถไปเที่ยวอีก ไปคาเฟ่นะ นี่ครับ เรามากินข้าวเที่ยงร้านนี้ครับ The White House เป็นคาเฟ่รีสอร์ทไป ไปดูซิมีอะไรให้กินบ้างอู้มีหมาชิบะให้เล่นด้วยมาเบล ไปเล่นหมาชิบะกัน นี่แขก
นี่ตีดูทำหน้า
สุนัขรับแขกประจำร้าน นี่พิซซ่ามาแล้วครับ เมนูที่สองเป็นพิซซ่าซีฟู้ด มีนี่ด้วยมะกอก แล้วก็ นี่ อันนี้ กินไปแล้วผักขมอบชีสเกือบหมดแล้ว นี่พิซซ่าเมนูที่สอง เดี๋ยวอย่างอื่นตามมา เอาเช็ดน้ำลายหน่อยเติ้ล Russian salad มัน มันเป็นยังไง ไม่เคยกิน นะลองชิมดู เป็นไง Russian salad
ก็เหมือนสลัด
<laughs> มันน่าจะผักต่างกับแบบสลัดปกติ โอ้ย กินสปาเกตตี้เหรอ อืม เส้นยาวเลยนะ อืม มีอันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้ซอสครีม แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะโหระพา เพสโต้ เป็นซอสโหระพา อืม อันนี้อะไร เกี๊ยว
ลาวิโอลี่
ลาวิโอลี่ ชีส ก็คือเกี๊ยวฝรั่ง
อืม ชีสล้วน
อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดู
ปาก
อ่ะ ชิมเลย
ถ้ามากันสองคน
อ่ะ ซูมใกล้ๆ
กินอะไรแทบไม่ได้เลยมากันสองคนอ่ะอันนี้ยังได้กินหลายอย่าง
เป็นไงบ้าง อืม ซอ
ชีส
ก็เหมือนซออ่ะ ดีแต่เค็ม
เค็มแต่ดี
ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวกลับไปสมัครใน TikTok Shop
เมนูสุดท้ายครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ mix fry เหรอ ทุกอย่างทอดรวมๆกัน มีกุ้ง มีปลา มีหอย แล้วก็ fish and chips เค ประมาณนั้นแหละ
Mix fry
แล้วก็มีซอสให้ด้วยนี่
แต่ว่า
อ่ะ กิน
จะมีแค่กุ้งกับ
เมนูสุดท้ายแล้ว
แต่มีหอยด้วย
นี่ครับ วงเวียนปี พระอภัยมณี อยู่กลางเมืองระยองเลย เออปียังใหญ่
อุ้ยมาเบล มาเบลได้ตัวอะไรมาด้วย ไหนเอามาให้หมามาดูซิ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรบอกก่อน baby อะไร
มีพี่ช้าง
baby shark สีอะไร
กัดชมพู
เออ
กัดชมพูจะไม่กัดชมพู
bye bye ละ bye bye
บ๊อบ
จะหกโมงเย็นแล้วครับ ใกล้ถึงบ้านแล้ว ส่งน้ามดแล้วก็แยกกันเรียบร้อยแล้วนาต้าก็ไปส่ง ลุงเติ้ลกับป้ากุ๊ก ส่วนเราก็ตรงกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวแวะซื้อกับข้าวนิดหน่อยไปกินมื้อเย็นที่บ้าน
อยากกินกินกิน
อ่ามาเบลอยากกิน
เบลอยากกินเช่น
อยากกินกินกินดู
เอออยากกินเส้นๆ เดี๋ยวไปซื้อให้
อยากกินกินกินดู
ก็สำหรับทริปนี้ครับทริปสั้นๆสามวันสองคืนระยองไปพายเรือมาก็ถือว่าสนุกดีนะ ได้กลับมาเจอกับน้าๆอีกครั้งหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ทริปนี้ จบแต่เพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ เจอกันใหม่ทริปหน้า